สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับสู่ห้องเรียนครูมุกครูคณิตนะคะ วันนี้พาไปเฉลยข้อสอบครูผู้ช่วยกันค่ะ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ของ สามร้อยยี่สิบ มีค่าเท่าไหร่นะคะ อ่ะ เราก็เอาไปเขียนเลยอย่างที่คุณครูเคยบอกเนาะ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ก็คือ สี่สิบ ส่วนร้อยใช่ไหมคะ ก็เขียนเลย สี่สิบ ส่วนหนึ่งร้อย ของคือเครื่องหมายคูณ ก็เขียนคูณนะคะ คูณด้วย สามร้อยยี่สิบ อ่ะ เราก็มาหาค่ากันเลยค่ะ ตัดอะไรได้คะ ตัดศูนย์ได้ใช่ไหมคะ ตัวบนตัดตัวล่าง ตัวล่างตัดตัวบนนะคะ อ่ะ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ของ สามร้อยยี่สิบ มีค่าเท่าไหร่ ก็จะเหลือเอา สี่ มาคูณ สามสิบสอง สี่คูณสามสิบสอง ได้เท่าไหร่คะ สี่ สอง แปด สี่ สาม สิบสอง แสดงว่า สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ของ สามร้อยยี่สิบ ก็คือ หนึ่งร้อยยี่สิบแปด นั่นเองค่ะ ได้ไหมคะ คอมเมนต์มาได้นะคะ สวัสดีค่ะ